ค่ะพ่อค้า
สวัสดีครับ
พ่อค้าขายอะไรคะ
ขายน้ำยาบ้วนปาก
น้ำยาบ้วนปากยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อทันจิโร่กับ ชิโนชิ
ชินสึไหนขอดูหน่อยค่ะเทนจิโร่
เซนิสึไม่เซนิสึ
เซนิสึอ่ะโอ้โคโดโมะ
เดี๋ยวก็อยากเอาอันไหนครับ
เดี๋ยวนะคะโคโนโบะสีฟ้าชื่อว่า
เอาเดียวไหม
เคนนิสึเหรอคะ
เอาอันเดียวนะคะเอาอันเดียวเอาไหน
ได้ครับ
เอาไหน
ขอดูก่อนขอดูก่อนครับ
เอาอันไหนเอาอันเดียวอันไหน
โคโดโมะสีส้มนี่ชื่อ สีฟ้าค่ะ
สีฟ้ามีตังค์เท่าไหร่เอาตังค์มา
ขายกี่บาทคะ
5 บาทครับ
5 บาทโอเค
เอา5 บาทมา 5 บาท 5 บาทนะ5
ปากเราต้องหอมสดชื่นแน่ๆเลย
บาทมาเอา
ได้ค่ะได้ค่ะสักครู่ค่ะสักครู่
5 บาทเด้อ
5 บาทเด้อโอเคขอบคุณค่ะพ่อค้า 5 บาท
ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้อง5 บาท
ก็เนี่ยค่ะเหรียญ5
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เหรียญ นี่เหรียญ5 บาทนี่เหรียญ5 บาท
เดี๋ยวขอดูเหรียญ5ของน้องน้องหน่อยค่ะน้องโปรดขอดูเหรียญ5ของพ่อค้า ฮะนี่เหรอคะเหรียญ5
ใช่
ไหนพ่อค้าขอดูหน่อยค่ะ
นี่ไงเหรียญ5
โอเคนี่คือเหรียญ5ของพ่อค้า
บายบาย
อันนี้คือเหรียญ5ของลูกค้า
เอาไหมคะ
ฮะเหรียญ5นี้ไม่ถูกโอเค
เอาไหมคะ 5 บาทได้
ขายถูกจังเลยน้ำยาบ้วนปาก
มีตังค์เพิ่มไหม
โคโดโมะพี่ปื้มครับโคโดโมะขวดนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
เป ทันจิโร่
เทนจิโร่โอเคเราไปบ้วนปากกันเถอะทันจิโร
ทันจิโร่ ไม่ใช่พี่
่